เรากำลังจะค้นหาแชมป์กันต่อครับในศึกมวยรอบ Global House 8 Women Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ 117 ปอนด์สาย A คู่ 2 วันนี้นะครับ อย่าลืมยังคงมีรางวัลพิเศษนะฮะสำหรับการชกใน Fight of the Night ครับ คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night ครับ นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ละรางวัลละ 10,000 บาทจาก Global House ครับ Ladies and gentlemen, let's meet our first fighter here in bout number 4. She is from the blue corner, 17 years of age, standing 160 centimeters tall, with a fight record of 25 fights, 16 wins, and 1 draw. Please put your hands together for Touch Jan Watai from Cambodia. และส่วนนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 26 ปีจากอุตรดิตถ์ประเทศไทย สูง 156 เซนติเมตรชกมาแล้ว 44 ไฟต์ชนะ 27 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางหงซีฟรูเวดดิ้ง from Thailand. และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการวัชรินทร์รัชนิพนธ์
มาถึงคู่ที่2นะครับของศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ยังอยู่ในพิกัด 117 ปอนด์นะครับคู่นี้นางหงซีทูเวดดิ้งครับ จะพบกับทัชจันโวเตอร์จากกัมพูชาครับ
สิรินนาจางวางครับชื่อจริงของนางหงซีทูเวดดิ้ง สาวจากลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วัย 26 ปีครับ 156 44 ชนะ 27 ครับแพ้ 16 เสมอ 1ประเภทปากแดงแรงเตะดีครับสาวคนนี้ตัวเล็กๆครับ แต่ว่าฝีไม้ลายมือนี้รอบจัดเลยครับ
และที่สำคัญนะครับต้องจับตาดูให้ดีนะครับศอกของนางหงนี่โอ้โห คราวที่แล้วนี่ฟันเปรี้ยงเดียวนี่ยกแรกนี่จบเห่ไปเลยนะครับ วันนี้มาต่อยมวยรอบนะครับพบกับนักมวยจากกัมพูชาครับทัชจันโวเตยครับ วัย 17 ปีนะครับสูง 160 เซนติเมตรอยู่ในทีมงานของศิษย์อาจารย์ใหม่ครับ นี่คือนักมวยทีมชาติของกัมพูชาด้วยนะครับ นี่ครับหน้าตาของทัชจันบัวเตยนะครับ วันนี้นะครับทุกคู่ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ แล้วก็อย่าลืมนะครับแฟนมวยสามารถร่วมสนุกทายผลการแข่งขันว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในศึกมวยรอบ Global House ผู้ที่ทายถูกลุ้นรับรางวัลพิเศษจาก Global House ร่วมสนุกผ่านทาง www.globalhouse.co.th นะครับสัปดาห์นี้จากแบรนด์มิซูมาครับของรางวัลมูลค่า 2,290 บาทถึง 10 รางวัลทายผลได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนถึงเวลา 21:20 น.ครับ
ไหว้ครูสวยงามอ่อนช้อยทั้งคู่นะครับ สาวจากกัมพูชาก็ทำได้เนียนตาครับ ตัวแทนทีมชาติไทยของกัมพูชาด้วยนะครับ รูปร่างหน่วยก้านดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวประสบการณ์ครับของนางหงจะช่วยได้หรือเปล่า 17 ปีเองครับทางด้านของทัศ จันไวเตนะครับ ศิษย์อาจารย์ไหม ทางด้านของเมรีนั้นไปรออยู่แล้วนะครับ
นี่ครับดูลีลาการไหว้ครูความสวยงามของทัชจันบัวเตยครับ นักมวยจากกัมพูชา เป็นสายพลิ้วนะครับ จากกรุงพนมเปญไหว้ครูเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องปรบมือดังๆครับ10ตำรวจเอกวัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับทำหน้าที่ นางหงนี่ชกกับใครต้องเขย่งครับ
มาลุ้นกันครับใครจะเข้าไปเจอกับเมรีพยัคฆ์สมุยยิมครับ ซึ่งยืนรอชิงชนะเลิศในคู่ที่ 9 อยู่แล้วครับ จะเป็นนางหงหรือว่าจะเป็นทัชจันโวเตยครับ เดี๋ยวได้รู้กัน ขอบคุณบริษัทเมตาปาร์คนะครับ Metaverse Builder and GameFi Developer นะครับบริษัท One to One Contact จำกัดมหาชน ทวินสเปเชียลอุปกรณ์มวยทวินมาตรฐานระดับโลกแล้วก็แอนตาซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ
เอาละครับไปดูครับใครจะตามเมรีเข้าไปนะครับ ในมรอบ Global House วันนี้ดูในฉบับของหญิงบ้างครับเราได้คู่ชายไปเรียบร้อยแล้วครับ แม่ระดับทีมชาติกัมพูชานี่ก็ไม่ใช่ขนมง่ายๆครับ ที่นางหงจะเคี้ยวกรุบนะครับ
ปากแดงแรงเตะเยอะอยู่แล้วครับนางหง
สาวจากลับแลอุตรดิตถ์ครับ จังหวัด ลูกหลานของพญาพิชัยดาบหักครับ หลงหลินลับแลนี่แม่อร่อยมากแพงด้วยครับทุเรียนรุ่นนี้ยี่ห้อนี้โลโก้นี้เดี๋ยวดูครับ จะจีดจาดเหมือนโอ้ยโดนตวัดก้านคอครับแม่เตะ2ชั้นเลยครับทางด้านของทัศ
สังเกตนะครับการออกแข้งของทัชจันบัวเตยนี่โอ้โหต้องบอกว่ามาแบบสมัครเล่นเลยนะครับความรวดเร็วว่องไว เมื่อสักครู่นี้สวนหมัดกันครับ
หน้าตานี่ดุดันเอาเรื่องทีเดียวครับ สาว17ปีจากกัมพูชาโอ้ยไม่ใช่งานง่ายจะแล้วครับ
โอ้โห
นางโหย แม่3ดอกซ้อนๆครับ เตะ2ชั้นนะครับเหมือนจะเข้าลำตัวแต่ว่าไปค้างแล้วก็ตวัดขึ้นก้านคอครับ
สัญญาณเตือนมาแล้วนะครับนางหงถ้ากาดซ้ายหล่นนี่มีสิทธิ์ร่วงเลยนะครับ
อย่างนี้ห่างไม่ได้แล้วนะครับ แม่ปั้นปากปั้นจมูกแล้วครับทางด้านนางหง ยังไม่ปล่อยของนะครับอ้าว เกรงหาทิศหาทางอยู่ครับ แม่ถ้าน้องไม่กลัวนี่เดี๋ยวก็ยุ่งแล้วครับจิ้มขวาสวยครับลูกนี้ได้หมัดหนึ่ง
ดูครับขยับหาจังหวะครับทัชจันบัวเตย มีโยกหลอก นางหงเดินเข้าไปครับ
ยังเป็นปลายเท้าแม่มีลักต่อยด้วยครับ กล้าบวกด้วยครับทางด้านของทัศ <laughs> เชียร์กัมพูชาใช่แล้วครับ ทีมงานโกโบเฮาด้านหลังผู้บรรยาย
หมัดขวาไม่ถึงครับทัช โอ้โหนางหงนี่ครับหลังจากโดนไปหลายลูกนี่กาดสูงเลยครับ
ต้องยกการสูงๆครับประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเสียเปรียบครับประสบการณ์แน่นอนครับอยู่ที่นางหงนะครับ แต่ว่ามวยไทย อยู่ที่แรงประทะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ครับออกก่อนไปก่อนได้ก่อนครับ ไม่มีหน้าเสือเอาหน้าแข้งบิดเทลงไป ยังยิ้มหวานครับนางหง
อารมณ์ดีครับ โอ้แต่ว่าตรงกันข้ามกับทัชจันบัวเตยครับสีหน้าแววตานี่มุ่งมั่นจริงๆ
มาด้วยความตั้งใจครับคุณมารุตครับ
สับล่างครับ
สาววัย17ปีจากกัมพูชาโอ้ยเจอเข้าไปศอกครับเดินเจอเข้าไปที่เจอศอกตั้งของนางหงครับ
ดีครับ กลับมาชมกันต่อนะครับกับ LWC Super Champ นะครับ ทุกวันเสาร์ครับเวลา 18 นาฬิกาเราถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของมวยรอบ Global House นะครับ 8 Women Tournament ในพิกัด 117 ปอนด์หญิงครับไปชมภาพช้าครับ
ดูครับจังหวะตวัด2ชั้นนะครับ ดอกแรก นี่ครับเจอไม้คู่ชุดหนึ่งครับ แต่ว่าจิ้มขวาคืนครับ นี่ครับแม่เฉียวไปเฉียวมานะครับ เตะตวัด2ชั้นนะจับบิดล้มลงไปนะครับ นี่ครับก่อนจะลาจากตั้งศอกลูกนี้ครับ สะดุดไปเหมือนกันครับทางด้านของทัศน์
จับตาดูศอกของนางหงให้ดีนะครับยกนี้
นางหงนั้น26แล้วนะครับทัศน์17 ปี สาวจากกัมพูชาลุยกันต่อครับ ขยับแล้วครับ
โอ้โหลุยวงในนี่ทัศน์จันทร์เตยนี่ไม่กลัวเลยครับของชอบเลยครับ เข่ายาวแข้งยาวอยู่แล้วครับนางหงนี่บวกหมัดครับไปลุ้น แล้วดูวงใน บิดไปบิดมาครับอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ เรี่ยวแรงของแต่ละคนเลยครับตอนนี้
ไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกเลยครับสู้กัน โอ้โหนี่ครับต้องยกกาดสูงๆครับนางหง แม่เดินเข้าไปนี่เข้าร่องแข้งพอดีนะครับต้องระวังครับซ้ายห้อยนี่เผลอๆหลับกลางอากาศครับ ครับ
เดินจิ้มลำตัวเลยครับนางหงจิ้มคืนเลยครับทัศน์
โอ้โห มาคล่องทีเดียวครับ ความปราดเปรียวครับดูอาวุธแล้วจุกจิกจุกจิกนะครับดูครับ โอ้วิ่งเข้าไปเจอขวาบวกอีกครับคุณมรุต
อาวุธออกได้รวดเร็วจริงๆครับทัศน์จันทร์เตยครับ นี่ไม่ใช่ทัศน์เท้าไฟนะครับแต่ว่าเป็นทัศน์แข้งไฟนะครับโอ้ออกได้รวดเร็วจริงๆมาแล้วครับนางหงเริ่มจะเบียดวงใน โอ้วันนี้การบ้านหนักแล้วครับโอ้บวกหมัดก็ถึงก่อนครับทัศน์
อ้าวแล้วครับ ทีมงานของนางหงหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับ เริ่มจะมีความกังวลแล้วครับนี่ครับ โอ้ยทีมขวาเข้าไปครับมา ต่อยแล้วก็รวบรวบแล้วก็แทงเลยครับทางด้านของทัศน์
โอ้อย่างนี้ต้องเดินลงทุนหนักแล้วนะครับนางหงครับต้องบี้ให้ติดครับ ต้องเดินเร็วต้องออกอาวุธเร็ว เพราะว่าทัศน์นี่ยิ่งออกอาวุธได้นี่ยิ่งมั่นใจเลยครับดูครับหมัดขวาแข้งขวาออกมาตลอดครับแถมวงในดู โอ้โห ตีเอาตีเอาเลยครับ
โอ้สาว17กัมพูชารายนี้จำชื่อให้ดีครับ ไม่ใช่ ขนมกรุบซะแล้วครับ แม่น่าจะเป็นสินค้าขึ้นห้างแล้วอนาคต นี่ครับไม่ครับดูครับจังหวะกระแทกขวา มาเลยนะครับใครมีความสามารถครับ เพื่อนบ้านรอบรั้วรอบประเทศมาเลยครับส่งมาครับ ทีมงานคน สมนึกพัฒบุรีน้องเปรมสาวสิงห์ครับ ครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับ นี่เป็นมวยรอบ Global House โอ้โหยังไม่ถึงตัวเลยครับนางหงนี่ครับตบซ้ายออกขวาครับ แม่ปากชักจะไม่แดงอ้าวจระเข้ฟาดหางอีกอ้าว โอ้โหชักยุ่งชักเหนื่อยครับคุณอ้าวทิ่มขวาสวยครับต้องเดินครับทิ่มแล้วต้องเดินครับ ทีเดียวเอาไม่อยู่โดนคืนอีกแล้ว
จังหวะดีๆที่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับนางหง เข้าไปโอ้โหเจอหมัดข้วาครับเต็มๆจะเข้าไปเตะนะครับแต่ว่าเจอหมัดขวาสวน
โอ ย ครับ รุ่งอุบลอีเมนแอร์ครับ หนึ่งอุบลหรือรุ่งอุบลนี่ครับประมาณนี้แหละครับแม่ชื่อคล้ายๆกัน น่าจะเป็นหนึ่งอุบลครับคุณมรุตโอ้หลบลูกนี้ ผู้ฝึกสอนของนางหงอ้าวแก้เกมครับแม่จับ
2ยกผ่านไปใส่กันแหลกจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Global House ครับมีแคมเปญพิเศษพบกับใช้ร้อยชิงล้านซีซั่น9ครับช็อปครบทุก900 บาทลุ้นรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat รุ่นท็อปถึง9คันนะครับจับรางวัลอีกทีหนึ่ง9 กุมภาพันธ์ครับ
แม่วางแข้งแล้วตบด้วยซ้ายนะครับนี่จิ้มขวาครับ โอ้โหสวนหมัดนี้ครับ หน้าแงนหน้าหงายเหมือนกันครับแล้วแต่ว่าเอาคืนครับมา หนามยอกเอาหนามบ่งเลยครับนี่จังหวะดันเอารุ่นพี่อย่าง นางหงกระเด็นกระดอนล้มลงไปนะครับ วัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดสารระเหยกันนิดหนึ่งครับ โดยเฉพาะที่บริเวณนวมนะครับ อาจจะมีสารระเหยครับ เช็ดไปที่ปลายนวมต่อยไปที่เบ้าตานี่อันจะแสบได้อ่ะลุ้นกันต่อครับ ต้องลุยแล้วครับทางด้านของนางหง
เข้าไปก็ต้องป้องกันตัวให้ดีนะครับมานะครับแข้งขวาโอ้โหดูครับกวาดไปกวาดมา ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าครับเดายากครับว่าจะมาทางไหน โอ้โหบวกหมัดกันนี่ไม่กลัวเลยครับทัชจันโวเตย
คล่องทีเดียวนะครับสาว17 ปี ต่อยหมัดแล้ววนออกซ้ายครับต่อยซ้ายแล้ววนออกขวาครับนี่ครับ แม่พยายามจะบวกเหมือนกันครับนางหงกัดฟันแล้วโอ้โหแต่ว่านี่มันถึงก่อนครับ แม่ จังหวะบวกของทัชจันโวเตยนั้นมันถึงก่อนครับ ครับสู้แล้วครับนางหงต้องบวกแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วครับพี่เลี้ยงสั่งให้ลุยแล้วครับนะครับ พยายามจะตั้งศอกเข้าไป ได้ไหมตัวเองสั้นกว่าเตี้ยกว่าครับต้องเร็วแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงสวยแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงอ้อแตกแล้วครับเลือดหรือเปล่าคุณมารุต
ใช่เลยครับเจอศอกของนางหงครับถูไป้ไถมาครับ
อ้าว โอ ยตรงไหนครับบริเวณโหนกแก้มนะครับ แม่ครับ โอ้โหยุ่งเลยครับตอนนี้
เอาละครับต้องลุยแหล่แล้วครับนางหงครับเห็นเลือดของทัชจันโมเตยครับ
แม่
แต่ว่าเข้าไปเนี่ยโอ้โหจังหวะครับเรื่องของการออกแข้งออกหมัดของทัชจันโมเตยนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคของนางหงเลยครับ
เอาละครับกำลังใจมาแล้วจะลุยได้ถึงตัวหรือเปล่า ไม่ตกใจครับ ทัชจันโวเตย สบายสบายครับ37จากกัมพูชา
โอ้โหแลกหมัดนี่ทัชจันโมเตยนี่ไม่กลัวเลยครับนางหงต่อยมานางก็ต่อยคืน แผลแตกนี่ก็ยังมีเลือดไหลออกมาเรื่อยๆครับ โอ้โหเร็วจริงๆครับอาวุธของนางหง
ต้องเดินครับไม่เดินไม่ได้นะครับไม่เดินไม่ได้ครับ ต้องขยันเปิดเกม
หมัดขวายังไม่ถึงครับนางหง
ไม่มีเลือดไม่ใช่ช่อง8ครับต้องมีเลือดครับ ไม่ว่าชายหรือหญิงต้องมีครับ
จิ้มลำตัวโอ้โหมาแล้ว
โอ้ยต่อยท้องครับอยู่ไม่อยู่ครับ
โอ้ยังยืนอยู่ได้ครับท่าทรหดอดทน ยอดเยี่ยมเลยครับทัชจันโวเตย เจออาวุธของนางหงนี่เก็บอาการได้ดีครับ นะครับรอให้นางหงเดินเข้ามาครับนางหงก็ไม่เดิน ก็อย่างที่เรียนไปครับทะเลอร์ทะล่าเข้าไปนี่มีสิทธิ์โดนเลยครับ
นี่ครับความสนุกสนานแบบนี้ครับ รูปแบบของอาวุธล้วนๆครับ ช่อง 8กับเมธาพักจำกัดครับนำเสนอครับทุกวันเสาร์
โอ้โห
18 นาฬิกาครับ บรรยากาศสดๆจากสนามมวยลุมพินีรามอินทรา แม่ยังยักคิ้วหลิ่วตาได้ครับทางด้านของทัศน์ โอ้ย
ไต่สูงเหมือนกันครับ
ไม่ทราบว่ายาวขนาดไหนครับบาดแผลแต่ว่า พอมีโอ้ยตบอ่าวครับมีศอกอีกแล้วครับทางด้านของนางหง
มาโชว์อาวุธลับในยกสุดท้ายนะครับนางหงซีทูเวดดิ้ง
นัดเปิดสนามนี่เลือดเต็มใบกระดาษมวยผู้บรรยายครับครับครบ3ยก
มั่นใจกันทั้งคู่ครับ
โอ้โห แม่กลายเป็นคู่เดือดเลยครับ แตกช็อตไหนครับเดี๋ยวไปดูครับ โอ้โหแลกกันอยู่ดีๆนะครับนางหงก็โดนหน้าสั่นนะครับ เฉียวลูกนี้แหละครับโอ้ยบางๆครับ นี่ครับ เชื่อเข้าไปครับ นั่นแหละครับโอ้โห
หนังปลิ้นออกมาเลยครับโอ้โห
แม่โดนเต็มๆในแค่บวมแค่โนครับ โดนเฉียวๆนี่แม่ยังกับใบมีดโกนครับ โอ้โหเลือดยิ้มออกมาเลยครับ ครับรอสักครู่ครับ แมทธิวดินถ้าพร้อมแล้วก็ ตัดภาพไปได้เลยครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับออกหน้าไหนใครจะไปเจอกับเมรีครับเชิญครับ
เอาละครับคู่สี่วันนี้จบลงเรียบร้อยครับ ใครจะเป็นผู้ชนะและเข้าไปสู่รอบชิงกับเมรีคนนี้นะครับ เรามาดูกันกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ กรรมการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับ และกรรมการสุภาพบุญรอดครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 ให้ผู้ชนะ from the Blue corner. ยินดีด้วยครับ นักชกจาก Cambodia ทัดจันวอลเตอร์ takes the win here and goes through to the final fight number 9 this evening.